5 วิธีเปลี่ยน เฟสบุ๊คธรรมดาให้สร้างเงินล้านได้ เอ้ยครูหนูไม่มีคนติดตามใน Facebook เลยอ่ะหนูไม่มีเพื่อนใน Facebook เลยแล้วครูให้หนูมาขายของทางออนไลน์อ่ะแล้วหนูจะขายยังไงอะคะ อันดับแรกเลยสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณคือคุณต้องสร้างความน่าเชื่อถือก่อนความน่าเชื่อถือในที่นี้นะคะสร้างได้แบบง่ายมากอันดับแรกเลยคือชื่อโปรไฟล์ของคุณน่ะคุณใช้ชื่ออะไรอยู่เราอ่ะจะทำให้คนเชื่อถือเชื่อมั่นศรัทธาว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยชื่อที่เราใช้โพสต์ลงไปในโปรไฟล์เนี่ยค่ะควรเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างบางทีแบบหนูพิมพ์รักจริงไม่รักหลอกไม่หยอกเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาชื่อเล่นตัวเองมาเขียนอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันไม่มีความน่าเชื่อถืออ่ะเพราะเราไม่รู้เลยว่าชื่อเนี้ยมันเป็นชื่อจริงมันมีตัวตนจริงหรือเปล่าหนักกว่านั้นอีกรูปโปรไฟล์ไม่ใช่รูปเราอีกแล้วคุณจะสร้างเงินล้านได้ยังไงอ่ะคุณจะใช้ Facebook ของคุณสร้างเงินล้านได้ยังไงคุณลองคิดในทางกลับกันอ่ะว่าคุณจะกล้ายอมจ่ายเงินให้กับคนคนนี้ไหมหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยแล้วคุณจะกล้าจ่ายเงินให้กับเขาไหมคะ อันนี้ครูฝากไว้ให้คิดเลยนะแล้วก็ข้อที่3เลยนะคะเห็นไหมคะใน Facebook ของเราเนี่ยจะมีภาพหน้าปกโปรไฟล์ซึ่งภาพหน้าปกโปรไฟล์เนี่ยก็ควรเป็นภาพที่สื่อสารเกี่ยวกับธุรกิจที่เราทำอยู่อย่างครูธัญเองเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับนวดหน้าเพราะฉะนั้นครูก็เลือกโปรไฟล์ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับนวดหน้าแล้วให้มันดูเป็นภาพที่แบบยิ่งใหญ่อะ เป็นภาพที่เราประสบความสำเร็จกับธุรกิจที่เราทำอยู่อะค่ะนี่แค่จุดเริ่มต้นนะคะคุณทำเพียงแค่นี้คนก็เริ่มเชื่อมั่นเริ่มศรัทธาแล้วและหลังจากนั้นนะคะคุณก็โพสต์ไปสิโพสต์เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำแต่คุณอย่าลืมนะคะว่าการโพสต์ขายอย่างเดียวเนี่ยคนไม่สนใจเพราะอะไรเพราะว่าคนไม่ชอบถูกที่จะแบบถูกขายอะแต่อารมณ์คนใน Facebook คืออะไรอารมณ์คนบนโลกออนไลน์คืออะไรความสุขความสนุก คุณต้องทำให้ลูกค้ามีความสุขว่าเฮ้ยเขาเสพของคุณแล้วเขามีความสุขจังเลยอะความสนุกจังเลยอะและทัศนคติของความคิดบวกแล้วคุณก็ค่อยแทรกแซงลงไปในธุรกิจที่คุณทำเฮ้ยฉัน happy จังเลยจากธุรกิจตัวนี้มันทำให้ฉันหน้าเด้งหน้าฟูหน้า firm หน้าสวยหน้าใสได้คุณใช้ครีมอะไรดีแล้วคุณก็มารีวิวบอกต่อเพียงแค่นี้แล้วคุณก็ต้องทำมันอย่างประจำสม่ำเสมอแบบต่อเนื่องย้ำนะว่าต้องประจำสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องแล้วพอมีลูกค้าทักคุณเข้ามาอีกปุ๊บสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือคุณต้องโคตรตอบกลับแบบเร็วเร่งด่วนพอคนมีอารมณ์มุ้ยอ่านแล้วแบบบิวแล้วอะบิวแล้วอะเฮ้ยอยากได้สินค้าเราอะเฮ้ยเขาอยากจะซื้อกับคุณแล้วอะพอเขาถามแชทคุณมาเสร็จปุ๊บผ่านไป1ชั่วโมงคุณยังไม่ตอบอารมณ์อยากซื้อหมดละค่ะเพราะฉะนั้นสำคัญสุดนะคะคุณต้องตอบชัดเร็ว ครูธัญฝากไว้เลยเนาะครูธัญจะสรุปง่ายๆเลย 1 คือใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงของตัวเองเท่านั้น จะเป็นชื่อภาษาไทยหรือชื่อภาษาอังกฤษก็ได้ 2 รูปโปรไฟล์ของคุณค่ะ ต้องสวยและดูดี 3 คือภาพหน้าปกโปรไฟล์ต้องสื่อสารให้ออกว่าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ข้อที่ 4 เลยคือคุณต้องโพสต์ประจำอย่างสม่ำเสมอแบบต่อเนื่อง การโพสต์ของคุณก็คือต้องมีทั้งความสุข ความสนุก แล้วก็มีรีวิวว่าคุณมีความสุขยังไงกับการใช้ครีมของคุณนะคะ ส่วนข้อที่ 5 เลยก็คือตอบแชทให้เร็วให้ไว เมื่อลูกค้าตัดสินใจซื้อคุณแล้วปุ๊บคุณต้องรีบตอบแล้วก็ให้ข้อมูลลูกค้าปิดการขายให้ได้ไวที่สุดเพียงแค่นี้ค่ะ คุณก็สามารถเปลี่ยน เฟซบุ๊ค ธรรมดาของคุณให้สร้างเงินล้านได้แล้ว